สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่และเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับในส่วนของกลีบใบตองสุกหรือว่าใบตองสีเหลืองแซมเข้าไปในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็มีให้เห็นดังในคลิปเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะทำกลีบแบบที่1นะคะ ในรูปแบบนี้ เรามาดูวิธีการพับกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มต้นจากการพับในส่วนของกลีบเล็บครุฑกลีบเล็กๆในรูปแบบนี้ค่ะ เราจะพับ1ชุดกลีบ จะพับทั้งหมด4กลีบ ในคลิปก็พับเตรียมไว้แล้ว3กลีบ จะทำเป็นตัวอย่างเพื่อนๆดู1กลีบนะคะ หันฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นหาจุดกึ่งกลางและพับเฉียงฝั่งขวาลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็โค้งให้อยู่กึ่งกลาง และฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ มุมใบตองด้านขวาพับไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวา ได้ระยะมุมตามที่ต้องการเพื่อนๆเย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกให้เป็นมุมเฉียงทั้งสองฝั่งค่ะ เพื่อนๆก็พับแบบนี้ไปจนกว่าจะได้ครบ4กลีบนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะในส่วนของใบตองขนาดที่2 หันใบตองฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งที่ไปทางด้านขวา จากนั้นนะคะเราก็หาจุดกึ่งกลาง และพับเฉียงฝั่งขวาลงเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะนำในส่วนของกลีบเล็บครุฑกลีบที่1มาวางตรงกึ่งกลาง เป็นการวางลดต่ำจัดระยะตามความเหมาะสม ได้ระยะมุมตามที่ต้องการเพื่อนๆเย็บแม็กตรงมุมด้านล่างค่ะ ต่อไปกลีบที่2วางประกอบทางด้านซ้ายให้ปลายกลีบขนานตรงส่วนของมุมด้านซ้ายของกลีบที่1แบบนี้ค่ะ ต่อไปกลีบที่3วางให้ได้ระดับเท่ากับกลีบที่2เสร็จแล้วเย็บแม็กตรงมุมด้านล่างได้เลยค่ะ และต่อไปกลีบสุดท้ายกลีบที่4วางตรงกึ่งกลางจะระยะลดต่ำให้มุมกลีบตรงกับกลีบที่1แบบนี้นะคะ และต่อไปตรงส่วนของใบตองทางด้านขวา พับไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวาได้ระยะตามที่ต้องการเพื่อนๆเย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมให้เป็นมุมเฉียงทั้งสองฝั่งเช่นเดิม ค่ะและเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของชุดกลีบแรกในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปในส่วนของใบตองขนาดที่3ขนาดสุดท้ายเราก็พับกลีบ เหมือนในส่วนของแบบที่2ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำในส่วนของชุดกลีบแรกมาวางตรงกึ่งกลางจัดระยะลดต่ำตามความเหมาะสม มุมใบตองด้านขวา พับไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวา จากนั้นเย็บแม็กและตัดเก็บมุมให้เป็นมุมเฉียงเช่นเดิมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของชุดกลีบแบบที่1ในรูปแบบนี้ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประกอบกลีบชั้นที่1ค่ะ เพื่อนๆก็จัดเรียงมุมกลีบแบบนี้นะคะ ให้ได้ระยะตามที่เหมาะสม ตามที่เห็นในคลิปนะคะ ในส่วนของฐานกระทงจะเลือกใช้ขนาดความกว้างอยู่ที่ 7 นิ้ว และความสูง 1 นิ้วครึ่งค่ะ เพื่อนๆก็ปักเรียงมุมกลีบแบบนี้ละค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มรอบฐาน และประขอเพิ่มเติมนะคะจำนวนในการพับกลีบในคลิปนี้ปาจะไม่เน้นจำนวนให้นะคะ ว่าจะต้องพับทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทง แล้วก็ระยะตรงส่วนของมุมกลีบตามที่เพื่อนๆปักเรียงนะคะ เพื่อนๆก็พับมุมกลีบตามจำนวนที่เหมาะสมได้เลย แล้วในส่วนของขนาดใบตองนะคะ ทุกๆขนาดในคลิปนี้เลยเพื่อนๆปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมเช่นเดียวกันค่ะ และตามที่เห็นในคลิปนะคะ เราก็ปักเรียงแบบนี้วนไปจนกว่าจะเต็มรอบฐานค่ะ และตรงส่วนของกลีบนี้ก็จะเป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่1ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของชั้นที่1ก็จะได้มุมกลีบในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปเราไปดูในส่วนของวิธีการพับกลีบแบบที่2ค่ะ ในส่วนของใบตองขนาดที่1ค่ะ เราจะตัดทั้งหมด2แผ่น หั่นใบตองฝั่งสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นหาจุดกึ่งกลาง และพับเฉียงฝั่งขวาลงเล็กน้อยโค้งให้อยู่กึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของมุมใบตองด้านขวาพับไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวา จากนั้นเพื่อนๆวางลงไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำแผ่นที่2นะคะ เป็นการพับมุมแบบเดิม จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ในส่วนของมุมในรูปแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนำชุดกลีบแรกมาวางตรงกึ่งกลางจัดระยะลดต่ำตามความเหมาะสม และต่อไปมุมใบตองด้านขวา พับไปทางด้านซ้ายค่ะ และซ้ายทับขวา เสร็จแล้วเย็บแม็ก และตัดเก็บมุมค่ะ ก็จะได้ในส่วนของชุดกลีบแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะในส่วนของใบตองขนาดสุดท้าย หั่นใบตองไปในทิศทางเดิม หาจุดกึ่งกลางและพับเฉียงค่ะ โค้งให้อยู่กึ่งกลางฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกัน ต่อไปเพื่อนๆนำชุดกลีบแรกมาวางตรงกึ่งกลางจัดระยะลดต่ำตามความเหมาะสมเช่นเดิม และตรงส่วนของมุมใบตองด้านขวาค่ะ เราก็จะโค้งเข้ามาด้านในค่ะ แล้วก็ยกมุมให้กว้างออกด้านข้างได้ระยะมุมตามที่ต้องการนะคะ ตรงส่วนของมุมด้านล่างตรงนี้เราตัดออกก่อนเพื่อจะทำฝั่งซ้ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และมุมฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะได้ในส่วนของชุดกลีบแบบที่2ในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบในส่วนของกลีบชั้นที่2 ก็จะเป็นกลีบชุดที่2ที่เราพับเมื่อสักครู่ค่ะ เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะ วางสลับช่องกันวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มรอบฐานชั้นที่2เช่นเดิม ก็อย่างที่แนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ จำนวนในการพับกลีบในแต่ละแบบนะคะ ปาก็จะไม่เน้นให้ว่าจะต้องพับทั้งหมดเท่าไหร่เช่นเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆพับตามจำนวนที่เหมาะสมได้เลยนะคะ แล้วนอกจากการทำกระทงในรูปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน การทำกระทงในรูปแบบต่างๆ การพับกลีบกระทง หรือแม้แต่จะเป็นการพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับดอกกุหลาบใบเตยดอกบานใหญ่ การพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปทรงดอกกระเจียวก็มีค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางหน้าช่องกันเลยนะคะ และที่เห็นในคลิปก็คือกลีบสุดท้ายของชั้นที่2ค่ะ และเมื่อเรียงตรงส่วนของมุมกลีบเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประดับในส่วนของดอกไม้เข้าไปค่ะ เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะ วนไปเรื่อยๆ จะใช้เป็นดอกไม้แบบไหนสีอะไร ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกกันเลยค่ะ ปักเรียงวนไปนะคะ จนกว่าจะเต็มรอบฐาน พยายามจัดตรงส่วนของมุมดอกให้เป็นมุมโค้งเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระทงค่ะ จากนั้นก็ปักในส่วนของธูปและเทียนตรงกึ่งกลาง และปิดทับด้วยดอกไม้อีก1ชั้นค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ